กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน <laughs> ลุ้นกันพี่น้องทุกคน FC ก็รอคอยว่า มื้อนี้สิได้หวยตัวใดนะพี่น้อง แต่เมื่อคืนก็ไปจุดแล้วพี่น้อง สาธุ งวดนี้เนาะพี่น้อง ให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนเด้อ แต่ว่าแม่คำก็ได้บอกไปหลายๆ หลายๆ บ่อนอยู่พี่น้อง ในบ่อนที่ในตึกที่แม่คำเฮ็ดงานแหน่ แล้วก็หลายๆ ที่เนาะพี่น้อง ได้บอกต่อกันไป เอาโชคเอาเฮงนำกันเนาะพี่น้อง เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ว่าไผสิเชื่อไผบ่เชื่อก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง เฮาก็ อันนี้ก็คือแบบว่า เฮาก็เอาความจริงแล้วก็ความเชื่อของเฮามาเว้าหั้นนะ แต่ว่าแต่ละคนสิเชื่อบ่เชื่อก็ขอโทษขออภัยทีเนาะพี่น้อง ถืกบ่ถืกก็ลุ้นโชคเนาะพี่น้อง ก็บ่มีไผฮู้อีกว่ามันสิออกตัวใดหรือจั่งใดเนาะพี่น้อง แม่คำก็บ่ได้คอนเฟิร์มว่าต้องว่าตรงนี้ตรงนี้นะ เพราะว่าทุกคนก็ลุ้นคือกันเนาะพี่น้อง ลุ้นว่าสิได้ตัวใด สิออกตัวใดเนาะ เป็นความเชื่อหั้นนะพี่น้อง แต่สำหรับแม่คำนะเชื่อเต็มร้อยพี่น้อง แล้วแต่ศรัทธาไผมันเนาะ ทุกคนก็รอคอยเด้อพี่น้อง สิบ่เสียเวลาดอก แต่มี FC ก็หลายท่านอยู่เด้อพี่น้อง แชทมาหาแม่คำก็เพิ่นเบิ่งในคลิปเนาะ แต่ว่าที่แม่คำ ที่เพิ่นไปจุดมาก็หลายงวดพี่น้อง ตั้งแต่ที่เจ้านายเปิดตึกใหม่อะ ก็เข้าทุกงวดพี่น้อง ได้โชคได้ลาภทุกงวดเพิ่นให้พี่น้อง แต่มาว่ามื้อนี้พี่น้อง ที่เฮาไปจุดมาเด้อ เดี๋ยวเฮาสิให้พี่น้องเบิ่ง ลุ้นไปนำกัน ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิบ่ทัน FC ว่าแม่คำตื่นเนาะ อยากตื่นแต่เช้าแล้วพี่น้อง แต่ว่างาน เฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปก็เลยบ่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเรือนำ เมื่อวานนี้เห็นแต่เอาขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวแม่คำสิพาไปเบิ่งว่าสภาพที่อยู่ค่ะเป็นแนวใดนะพี่น้อง แบบว่าตอนที่อยู่ใต้พื้นกะ พื้นดินนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักสิหลายร้อยปี แต่ว่าเป็นแบบเพิ่นก็บอกแบบว่า บอกมาแบบว่าหลายรุ่นแล้วพี่น้อง ได้สี่ห้ารุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว แต่ว่าพอดีเจ้านายมาอยู่เพิ่นก็เลยแบบ ก็เลยว่าเอาลองพิสูจน์เบิ่งหั้นนะพี่น้อง ว่ามันสิมีจริงบ่ แต่ก็ว่าเป็นความ เพิ่นก็บ่ได้ฮู้ดอกว่ามันสิมีหรือบ่มี เจ้านายก็แบบ <coughs> แค่ว่ามีคนที่เพิ่นเคยอยู่เคยอาศัยว่ามันมีนะ มันมีแบบนี้แบบนี้หั้นนะพี่น้อง มีตรงนี้ ก็เลยเมื่อวานก็ใช้แบบแมคโครไปขุดไปค้นพี่น้อง หาก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าสิเจอพี่น้อง เจอก็เอาขึ้นก็ยากพี่น้อง ตอนแรกก็สิคิดว่าเบิดความสามารถแล้ว คือสิเอาขึ้นบ่ได้เนาะ แม่คำก็เลยโทรหาเจ้านายว่า ให้เพิ่นมาแบบจุดธูปเชิญเพิ่นขึ้นแหน่พี่น้อง ตอนแรกก็คิดว่าเอาขึ้นบ่ได้แล้วแหละพี่น้อง ก็เลยเพิ่นมาจุดธูปแล้วก็มีปาฏิหาริย์ มีช่องทางแบบได้เอาเพิ่นขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นมาสภาพยังงามพี่น้อง ยังสวย ยังแบบบ่คือแบบประมาณว่าแบบฝังดินไว้หั้นนะ มันต้องแบบมีสภาพเสื่อมโทรมหรืออิหยัง อันนี้ยังสวยยังงามเลยพี่น้อง เว้าหลายอย่าห่างนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาโชคให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ใช่เลยเนาะ ถ่ายรูปไว้อยู่พี่น้อง นี่คำบ่เว้าเด้อพี่น้องว่าตัวใดตัวใดหั้นนะ แต่ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งนำ เบิ่งเอาเองหั้นนะ ตาลักได้ตาใบ้เสียนะพี่น้อง แล้วแต่ว่าโชคไผหมานมัน ไผเบิ่งเห็นตัวใดนะพี่น้อง แต่มาเห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ บ่เห็นนะพี่น้อง คือสิบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวแม่ขิงคำสิซูมให้เบิ่งใหม่เด้อ นี่พี่น้อง ที่เฮาจุดมาได้เนาะ แล้วแต่ว่าพี่น้องเบิ่งเอาเป็นตัวใดหั้นนะพี่น้อง เอาโชคเอาลาภนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จึกจึกชุกชุก กำลังลุ้นกันพี่น้อง เชือกเมื่อกี้ขาดเนาะ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนเชือกใหม่พี่น้อง
มันหลุดไปบ่
คนรอลุ้นพี่น้อง
ไปกลางๆให้ได้มากที่สุดอะนะ
ต้องเอาดินออกก่อนบ่
ลองขยับสิ ไปพี่หนึ่งรูดไปให้กลางเรือที่สุดอะน้ำหนักมันจะได้ไปอยู่กลาง หรือว่ามันสุดแล้ว
ให้พี่เขาขยับไปดิ พี่ถั่วงอกขยับไปกลางๆอ่ะเชือกอ่ะ
คนแมคโครเขาบอกให้เราตรงคาน
อ๋อตรงคานนะอ๋อ
แกว่าฝั่งมันหัก
เออใช่ใช่ผมกลัวกันหักแล้วนะ อ๋อ
เขาจะยกไง
อืม
ยกใช้วิธียก พี่ว่าถ้ายกได้แบบสองคันเนาะสองข้างยกพร้อมกัน ขยับแล้วนี่ไง ดินดูดมันเหมือนเราดูด
ค่อยๆเรื่อย
ค่อยๆขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
ได้แล้วขยับ ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว มาแล้วขึ้นเลยจะไม่
ขึ้นเลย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 
เดี๋ยวขอรางวัลที่หนึ่งก่อนนะพี่จีให้ผมก่อนนะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้ว รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมได้
รางวัลที่หนึ่งเนาะ
จะทำศาลให้เลยเดี๋ยวให้ผมก่อนนะพี่จีต่อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นี่รางวัลที่หนึ่งนะเดี๋ยวจะทำศาลให้แล้วจะงวดต่อไปก็เป็นพี่จีนะ
ได้ด้วยกันได้ด้วยกัน
แต่ละ
พี่ก่อนดิรัดคิวไว้พี่ก่อน <laughs>
ผมต่อคิวมานานแล้ว ถอยแล้วดึงออกมาอย่างเงี้ยง่ายไง เราขยับก่อนขยับก่อนถอยแล้วดึงมาง่าย
โอ้ยลุ้นหัวใจสิวายนำพี่น้อง
เรือ
ย่านเพิ่นแบบ ย่านฮักคันเด้ย่านเพิ่นฮักพี่น้อง
น้ำดินมั้ง
แต่เมื่อกี้น้าเล็ก มานั้นเห็นไหมมาแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้น้าผมไม่ห่วงผมห่วงลูกผม
<laughs>
วางลูกผมแล้วน้าจะโดดจะไปไหนก็ไป ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วบีลบบีลบ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ้า
วางก่อนวางก่อนไป
ต้องพันหน่อยพันหน่อย พันหน่อย
มันกำลังแปลงทางให้ขึ้นพี่น้อง
บริวารหลายเนี่ยขึ้นมา
ทุกคนรอลุ้น
แดดเริ่มตกซะแล้วอ่ะ
โอ้ว่าอยู่ใต้พื้นน้ำก็ยังโง่เพิ่นคือสิอยากขึ้นมาน้ำบัดนี้อยากขึ้นก็ขึ้นมาขึ้นมา
อยู่นี่ไงบอกท่านเหนื่อยนี่ไง
ขึ้นมาเลย
ไม่เหนื่อยได้ไงอะไรทับไว้อยู่เลย
เอาละขึ้นแล้ว
แล้วก็แบบ
ตรงนี้ติดตรงนี้
มาเลยขึ้นมาเลยเอาขึ้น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 
ติดตรงนี้ไหม ตรงนี้ไม่เป็นอุปสรรคขึ้นมาแล้วพี่น้องเพิ่นขึ้นมาแล้ว
ขึ้นดันขึ้น
ตรงนี้หักเดี๋ยวตรงนี้หัก ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ขึ้นมาเลยดันช่วยกัน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
พอจริงๆมันผิด
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นแล้ว
ทางนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออขึ้นขึ้นท่านขึ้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 น ขึ้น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 ดันช่วยกันช่วยกันช่วยกันนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 ขึ้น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 
มาเลยลูกหลานรออยู่แล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ลูกหลานขึ้นรอท่านเยอะมากเลย
เต็มเลย
อุ้ยคุณลุกอุ้ยขึ้นมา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 
ยายมาเลยลูกหลานรออยู่ ลูกหลานรออาบน้ำให้อยู่ขึ้นมาเลย
รูดรูดรูด
เดี๋ยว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 มันลื่นลื่นเอาใหม่เอาใหม่
อย่าไปข้างล่าง
วางก่อนไหมแล้วเกี่ยวไหม
ตายายขึ้นมาสาธุ ขึ้นเอาโชคเอาลาภมาให้ตาให้นะมาให้ลูกให้หลานนะลูกหลานบริวารตายายขึ้นมาเลยท่านเหนื่อยมานาน
มาขึ้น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 มา
เอาเข้าไปอีก
แล้วต้นไม้ทับอยู่400-500 ปีแล้ว ตายายเอาโชคเอาลาภให้ลูกให้หลานเลยนะ
ให้หลานเด้องวด
รูดขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะมันรูดขึ้นกว่าเดิมเอาให้ย้ายไปรัดตรงกลาง
รัดตรงกลาง
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวไม้ค้ำกลางไว้กันมันบีบหัก
รัดตรงกลางมันจะดึงง่าย ใช่
เอา
อ่ะโซกโซกโซกมันมันก้อนใหญ่ๆเด้อพี่น้อง โซกโซกเฮงเฮง โซกโซกเฮงเฮงเงินทองไหลมาเทมา
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หัก
ต้องไม้ค้ำกลางไง
นี่ตรงนี้นี่นะตรงมุมนี่เดี๋ยวพี่ค่ะพี่
ดินยังเยอะอยู่ ต้องเอาดินออกก่อนนะมันหนัก
มันหนักดินต้องประมาณเนี้ยหรือว่าประมาณเนี้ยจะดึง ได้กว่าอันนั้นมันไปกลางเอง
นั่นแหละยกขึ้นแล้วก็ดัน
ลองค่อยๆค่อยๆก่อน
มันหัก เนี่ยประมาณเนี้ย
เอาไม้ ไม่มีไม้เรียบเลยอ่ะ
ขึ้นเนาะ ขึ้นแล้วก็ดันไปเนี่ย
อ่า ค่อยๆไง
ต้องมีคนยก
อันนี้ไม่ได้เหรอ
มันจะหักอ่ะ
ไม่หักหรอกไม่หัก ถ้าหักหักแล้ว
ถอยเลย
หักหักหัก แรงบีบหัก
นะ
ได้
ดึง
ค่อยๆเอา
ค่อยๆ
ขึ้นขึ้นเลย
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆ
ไปเลยไปเลย
ให้ท่านขึ้นจากบ่อได้แล้ว สาธุสาธุพี่น้องสาธุ ก็ให้เฮงเฮงรวยรวยเพิ่นขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาบนบกแล้ว อยู่บ่ฮู้กี่ร้อยปีพี่น้องเพิ่นอยู่นี่
นี่หัก
ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์พี่น้อง
อันนี้ก็เอาล่างเลยเอาไว้ข้างบน
ระวังไหลนะ มาตรงนี้นะ
เป็นจริงก็ได้
ฮะ มาถึงมาทันเวลาเลยนะเจ๊ แมคโครเพิ่นสิลากไปไว้หม้องตายายพี่น้อง หม้องต้นโพธิ์พู้นแหละ
เรือเก่ากี่ปีพันปีบอก
น่าจะหลายร้อยปี
หลายร้อยปีเลย
พาดูให้เหรอ
เจ้าของแบบบอกว่าเจ้าของเดิมๆเขาอะนะ เขาบอกทอดมา ถ้าเขาบอกแบบว่ามีเรือตะเคียน เหมือนกับลูกหลานก็ไม่เอาขึ้น รุ่นนี้ก็ไม่เอาขึ้น รุ่นนี้ก็ไม่เอาขึ้น แบบมันหลายหลายรุ่นมาแล้ว
ลื่น
นี่จะได้ประกอบวิธีผูก
มัดท้ายไอ้ลอดข้างใต้คานน่ะเหรอ
ไม่ ผูกแบบว่า
กว่าจะเอาเพิ่นขึ้นได้พี่น้องเอ้ย
ไม่รัดพื้นเลย รัด
คนจับด้วยจับเรือด้วย
พี่หนึ่ง
ระวังใหม่
มันจะหักเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้แข็งแรง
ถอยหลังอ่ะ
ถอยหลังเลย
ไอ้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
มันไม่ได้แข็งแรงต้องลวดเรือ
ลูก
ดึงขึ้นมา
แรงคนอ่ะ มันไม่หลุดหรอกแต่ว่าแรงแมคโครน่ะหลุด ใช่
หนักบินเลย
ลื่นลื่น
ขึ้นก่อนเลย
ขึ้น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 
ไปไปไป
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เอ๊ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ยาวไป ยาวไปพี่น้อง รวยๆ เฮงๆ กันเด้อทุกคนพี่น้อง แม่เย็น เอาไปด้วยของท่าน
เก็บไปหมดทุกส่วน ไปเรือไปสิ
อยู่ตรงว่าเกณฑ์อะไรพวกนี้มี
เห็นเศษอะไรไปหมดเลย
ใต้ต้นไม้อะไร
เฮงๆ ปังๆ พี่น้อง รวยๆ
นุ่น ลงได้เลยนะเนี่ย พี่เล็กอยู่เนี่ย
ถ้าเอาขึ้นไม่ได้
ฮะ
ถ้าเอาขึ้นไม่ได้ ตึก
ไหน
ไม่ ถ้าเอาขึ้นยังไม่ได้ นู่นนะ
ฮะ
มืดฝนมาพอดีเลย เหมือนรู้นะเนี่ย
ฝนมาพอดีเลย
พอรถขึ้นแล้วฝนมาล้างเลย
นี่พี่น้อง เอาเพิ่นไปไว้ใต้ต้นโพธิ์พี่น้อง ท่าเรือ ฮะ
ไอ้โน้นมีข่ากับตะไคร้ เป็นตะเคียน ข่ากับตะไคร้ฝั่งโน้นน่ะ สารยา
นี่พี่น้อง สิเอาเพิ่นไว้ใต้ต้นโพธิ์ เดี๋ยวสิเอาเพิ่นไปทำความสะอาดพี่น้อง
คนเข้าไปให้ คนจะอาบน้ำให้ ยาคุณ
ต้องล้างก่อนมั้ง หนัก ไปยกวางยังไงไม่รู้เนี่ย วางลงก็ได้ เดี๋ยวหา ลากขึ้นไปก่อน ลากขึ้นไปก่อน เดี๋ยวให้แมคโครเข้าทางโน้นลากขึ้นมาก็ได้ เอาดินออกก่อนแล้วก็หามันไหวอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันทำสีใหม่ ใครมุดลงไปทำพ่นสีหรือเปล่า
มาอาบน้ำให้เพิ่นพี่น้อง เป็นไง